ออกมาครับ ตกปลาคือเก่าครับมื้อนี้ ลงตอม่อตกปลาครับมื้อนี้ครับ ติดตามผลงานนะครับ เย็นๆ เดี๋ยวส่งงาน โอ้ อีกาดำครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับผมนี่ โอเคครับ อีกาครับ มาแล้วครับ ไซโล คนเต็มเลยครับวันนี้ โอ้ ว้าว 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 ตอม่อก่อเกิดแม่น้ำเจ้าพระยาครับวันนี้ นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าตกปลาได้ลิง <laughs> ลิงใหญ่
มันจะเกินเลเวล
<laughs> พรานโกจัดแล้วครับผม สวายครับ ไซส์ 3 โล พอได้ก้อยอยู่ครับ พรานโกกำลังจะก้อยมื้อนี้ ก้อยปลาครับ ข้าวคั่วลงไปครับ โอ้ย ก้อยปลามื้อนี้ลืมพริกผง จังบ่ สูตรลืมพริกผงครับ สูตรนี้สูตรใหม่ ใส่พริกดิบ พริกดิบใส่ลงไป <laughs> แต่สีเสียบเนาะก้อยปลามื้อนี้ คน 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 คนให้เข้ากัน มีรสชาติเผ็ดจักหน่อยก็ยังดี <laughs> สูตรเชฟโกะ ปลาร้านิดนึง โคเล่ โคเล่อีกรอบครับ สูตรเชฟโกะ สูตรใส่พริกดิบ ใบมะกรูดครับ ซอยหอม
ๆ โยนลงน้ำอย่างเดียว
ต้นหอมผักชีครับ หั่น นี่ ก้อยปลาครับ ก้อยปลา
ก้อยตะโกกบ่
ก้อยปลาตะโกกครับมื้อนี้
ได้ตัวใหญ่อีกบ่
บ่
เป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ การันตีแล้ว ครับ อาหารของเฮามื้อนี้ครับ ก้อยปลาครับ ตำบักหุ่ง ก้อยปลาสูตรจานโกะ นี่ครับ คนก้อย มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ขาดถุง ขาด
เรือขนสินค้า